ด้านกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนนโยบายหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีแก้ปัญหาภาระงานบุคลากรทางการแพทย์และลดความแออัดกับเวลารอคอยของประชาชนด้วยการปฏิรูประบบบริการสุขภาพผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนนโยบายหมอไม่ล้าประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีแก้ปัญหาภาระงานบุคลากรทางการแพทย์และลดความแออัดกับเวลารอคอยของประชาชนด้วยการปฏิรูประบบบริการสุขภาพผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลพร้อมเปิดตัวหมอพร้อม Super App โฉมใหม่รวมบริการสุขภาพครบจบในแอปเดียวค่ะส่งเสริมการดูแลและป้องกันสุขภาพเข้าถึงการนัดหมายออนไลน์พบแพทย์ผ่าน telemedicine ที่เชื่อมระบบคิวในหลายแห่งรับใบรับรองแพทย์และใบส่งต่อได้แพทย์สามารถเข้าถึงประวัติการรักษาได้อย่างปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดและเตรียมพัฒนาระบบ เอ ไอ ร่วมกับภาครัฐและเอกชนกระตุ้นให้ประชาชนใส่ใจสุขภาพของตนเองเพื่อพัฒนาหมอพร้อมให้เป็น Super App เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ขณะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติยกระดับสิทธิบัตรทองผ่านหน่วยนวัตกรรม สามสิบ บาทรักษาทุกที่ในร้านยาและคลินิกเอกชนเป็นทางเลือกเสริมเพิ่มความสะดวกใกล้บ้านเริ่มแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครอบคลุมเจ็ดประเภทบริการได้แก่ร้านยาคุณภาพคลินิกเวชกรรมคลินิกทันตกรรมคลินิกแพทย์แผนไทยคลินิกพยาบาลคลินิกกายภาพบำบัดและคลินิกเทคนิคการแพทย์เพียงใช้บัตรประจำตัวประชาชนหรือเลข สิบสาม หลักตรวจสอบสิทธิ์และโควต้าพร้อมยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าระบบบันทึกสิทธิ์อัตโนมัติสามารถจองสิทธิ์ล่วงหน้าผ่าน ไลน์ โอ เอ สปสช แอท เอ็น เอช เอส โอ รับ คิว อาร์ Code ใช้บริการและตรวจสอบประวัติการรักษาได้สำหรับคลินิกพยาบาลเทคนิคการแพทย์และแพทย์แผนไทยบางส่วนอยู่ระหว่างเชื่อมข้อมูลโดยคลินิกพยาบาลยังให้บริการล้างแผลผู้ป่วยเดิมได้จนกว่าการเชื่อมต่อข้อมูลจะแล้วเสร็จสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งสามสามศูนย์ หรือ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ